อิน บูโดกัน อวดหน้าใหม่ สวยจนตะลึง สำหรับอิน บูโดกัน หรืออินทิรายืนยง หนึ่งในนักร้องสาวยุค เก้าสิบ เพลงไทยสากลในช่วงนั้นที่โด่งดัง ตอนนี้ก็มีศิลปินหลายคนนำกลับมาคัฟเวอร์ในเวอร์ชั่นเก๋ๆ หาฟังได้ทั่วไป นักร้องสาวเจ้าเนื้อ อิน บูโดกัน กับหนึ่งเพลงบทเพลงที่คุ้นหู เนื้อหาความหมายดี ขอให้เหมือนเดิม จะว่าไปก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะที่ได้ยินเพลงนี้ ซึ่งดังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรียกได้ว่าเป็นนักร้องเจ้าของบทเพลงดังที่ไม่มีใครจะร้องตามไม่ได้ และความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่น้ำเสียงไพเราะสะกดใจคนฟัง ที่ผ่านมาแฟนๆจะเห็นพัฒนาการความสวยของสาวอิน บูโดกันอยู่เรื่อยๆ โดยตลอด ยี่สิบ ปีกว่าๆ ซึ่งอิน บูโดกันนั้นนับว่าเป็นคนบันเทิงที่ไม่หยุดนิ่งจริงๆ ผลงานหลังๆมานี้เราจะเห็นว่าเธอมีทักษะที่ดีในการแสดงอีกด้วย ส่วนเรื่องการร้องเพลงก็คือสุดยอดจริงๆและสิ่งที่เป็นจุดสังเกตชัดอีกอย่างของสาวอิน บูโดกันนั่นก็คือพัฒนาการทางด้านความงามอยู่เสมอ อิน บูโดกันจะเริ่มตั้งแต่การลดน้ำหนัก การเปลี่ยนแปลงแฟชั่นการแต่งตัว ทำให้เธอนั้นดูไม่น่าเบื่อ พร้อมลุกขึ้นมายืนเป็นคนใหม่ตลอดเวลา ซึ่งล่าสุด อิน บูโดกันซุ่มทำศัลยกรรมแบบจุกๆครบเซต ซึ่งตัดสินใจเข้ารับการปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางคลินิกดัง ส่วนรูปที่สาวอิน บูโดกันโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เปลี่ยนไปแบบสวยเป๊ะกว่าเดิม ใบหน้าหวาน คางวีเชฟจัดเต็ม ทั้งยังหุ่นเพรียวมาก ก็ทำเอาจำไม่ได้ พร้อมแคปชั่นที่เจ้าตัวลงเองว่า ขอให้เหมือนเดิม คงยากไป เพราะตอนนี้อินไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้อวดโฉมแบบเต็มๆนะเนี่ย ยังสวยสะพรึงขนาดนี้ แล้วถ้าจัดเต็มแต่งองค์ประโคมพันเข้าไป ทำเอาแฟนๆตะลึงตาค้างกันไปเลยและยังต้องขยี้ตารัวๆ ที่สลัดลุคจากสาวห้าวมาเท่ กลายเป็นสาวหวาน สวยละมุนขึ้นมากเหลือเกิน โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวดูแลสุขภาพ มีวินัยในการลดน้ำหนัก รูปร่างมาตลอด อย่างจริงจัง จนสามารถลดไปได้ สิบ กิโล ทำเอาหลายคนชื่นชมในความตั้งใจของเธอ จนล่าสุดผลลัพธ์ที่ได้นั้นหลายคนเห็นแล้วต่างตกตะลึงไปเลย พอรูปร่างนั้นเพรียวลมมาก งานนี้พี่น้องในวงการ รวมถึงแฟนคลับเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ แถมยังบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า จำแทบไม่ได้ สาวอิน บูโดกันสวยขึ้นมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ อิน บูโดกันก็ได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการ และเผยเรื่องชีวิตรักไว้ว่า เห็นครั้งแรกคือชอบมากเลย มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ชอบสามีคนนี้ ตอนนั้นพี่ก็เริ่มแต่งหน้า และคิดว่าสวยแล้วและสาวขึ้น พอเขารู้ว่าเราชอบเขา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะทั้งเขาและเราก็มีแฟนด้วยกันทั้งคู่ แต่มันเริ่มพิเศษขึ้น เขาช่วยถือของและช่วยแบบนี้มาตลอด เราก็เก็บไปฝัน ชอบเราแน่ๆเลย ตอนไปเดทแรก จับมือกับผู้ชายรู้สึกขนลุกเหมือนจับมือผู้หญิงไหม อินได้บอกว่า จับมือจูงข้ามถนน เหงื่อแตกเลย เหมือนมีผีเสื้ออยู่ในท้อง วูบวาบบอกไม่ถูก เมื่อถามว่าอันนี้เรียกว่ารักเขาจนยอมเปลี่ยนตัวเองไหม อินได้ตอบว่า ใช่ เพราะว่าชีวิตนี้ก็หาไม่ได้แล้ว แล้วแต่งงานกันมามีอะไรต้องปรับเยอะไหม อินได้เผยว่า พูดทุกเรื่อง พูดตั้งแต่ตื่นยันเข้านอน แต่สามีไม่พูดเลย แล้วมันอยู่กันไม่ได้เลยทะเลาะกัน แต่พอพูดแล้วเขาเปลี่ยน เขาพูดเยอะขึ้น แต่เราพูดน้อยลงเยอะ และเขามีเหตุผลกับเราเสมอตั้งแต่คบกัน เมื่อถามว่าตอนนี้ยังอยากมีทายาท อินได้ตอบว่า ใช่ อยากมีทายาท สอนดนตรี สอนเยาวชน ดูแลหลานมาเยอะ เลยอยากดูแลทายาทตัวเองบ้าง